จังใหญ่เลยพี่น้องนี่ อ้วนตักปักเลย พอได้ปนอยู่โอ้ยจิรุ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 พี่น้อง สวยๆเลยครับนี่ โอ้ย มันมาเลยครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เกาะแก้มครับ พี่น้องไป ครับพี่น้องครับ ช่างดอนที่พามาใส่เบ็ดด้วยครับ วันนี้มาไกลจากบ้านครับ5-6 โลพี่น้อง มาลองดูว่า มันจะคือไหม ผมมาจับเขียดได้ยินเสียงตีต่ำละต่ำเลยพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศก็จะแขน ตามถนนริมเหมืองนะครับ ไปเรื่อยๆนู้นสุดลูกหูลูกตาพี่น้อง เบ็ดวันนี้เบ็ด เอามา40 คันนะครับ ผมจะแขนห่างๆเหมือนเดิม ไปชมเลยครับ บรรยากาศอึมครึมเลยพี่น้อง เห็นลมๆอย่างเงี้ยร้อนเอาเหมือนกันครับพี่น้อง ร้อนเอา ก็ได้ยินเสียงป่าตีอยู่พี่น้อง ก็ได้ยินเสียงป่าตีอยู่ ไม่รู้ว่ามันจะกินหรือเปล่านะพี่น้อง วันนี้มาไกลละ5 โลครับ จากบ้านผม ร้อย เพาะเรียกปลาทั้งไว้ครับพี่น้อง ยังตีรอ ยังปลาตีรอเลยครับพี่น้อง นี่ปลดยาก ยังปลาตีรอเลยพี่น้อง หีดน้ำเรียกปลาครับ ครับพี่น้อง ผมขับรถ ผมกำลังจะกลับบ้าน ใส่เบ็ดเสร็จ นี่ครับ เห็นจิกยักจิกยัก ผมก็รีบจอดมอไซค์พี่น้อง มาดูกันว่าไซส์ขนาดไหน ว้าย ผมเช็คก่อน พี่น้องเห็นไหมผมไหม โอ้ย หัวยังใหญ่เลย นั่น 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 พี่น้องเห็นไหม นั่น ว่าไม่ต่ำกว่าโลเลยพี่น้อง ไว้ มันเกาะแก้มมัน ไม่เป็นไร ค่อยๆ เอาขึ้นพี่น้อง อย่าดิ้นนะครับ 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 โอ้โห อุ้ย ใส่โลเลยพี่น้อง อุ้ย นี่ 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 จังใหญ่เลยพี่น้องนี่ อ้วนตักปักเลย สวยๆ แจ่มๆ เลยครับนี่ จิกยักจิกยักในป่าเขา นี่ครับ เท่าแขนโป่ง 8 ขีด 8 ขีดครับ รับประกัน 8 ขีด สวยๆ แจ่มๆ เลยครับ กำลังจะกลับบ้านครับ ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ อ้วน เก็บครับ มันก่อนจะกลับบ้านพี่น้อง โอ้โห บลักกักเลย อือหือ เอา แต่ผมที่ใส่ไปขึ้นพี่น้อง ยัดเหลืออยู่2-3ตัวนี่ เดี๋ยวค่ำนี่ผมจะส่องแล้วก็จะดูเลยครับ ผมจะใส่ ทิ้งไว้ดูกลางคืนด้วยครับผมจะไปหาส่องเขียดเราจะมาเปลี่ยนพี่น้อง ขับรถกลับมาครับกำลังจิงโง่กลับบ้านพี่น้อง พอดีมาปะคันสุดท้ายพอดีเลยครับ ผมจะเข้าบ้านครับ ผมจะใส่เลี้ยวเอาไปรับชมตอนผมดูที่แรกนะครับ ขอตัวไปพักผ่อนกันครับ นี่พี่น้องครับ คันนี้ก็กินนี่แหละครับจิกจักจิกจักจิกจักนั่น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  หูใส่มันใส่ขนาดไหนครับนี่ โอ้โห พอได้ปนอยู่โอ้ยจิรุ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 พี่น้อง เคาะปากไว้บินโอ้ยนี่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 สวยๆครับ สวยๆจำจำ มันครับ เก็บครับ ครับขอสวัสดีครับ พี่น้อง และ FC ช่างดอนทุกท่านนะครับกับวัยรุ่นสายลุย ทุกคน ผมช่างดอนนะครับ วันนี้ก็จะมาปักเบ็ดนะครับ ถ้าดู มันคือ ช่างดอนก็จะดูกลางคืนด้วยนะครับ บรรยากาศลมก็วิววิววิวมาแล้วพี่น้อง มันจะเข้าหนาวแล้ว ป่ามันจะเข้าน้ำลึก ช่างดอนก็มาใส่ ขวางทางมันไว้ มันจะเข้าเมืองนะครับ ไปชมกันเลยครับ ไปพี่น้อง ดูไปเรื่อยๆครับ ผมใส่มาตั้งไกล นู่น ใส่ยาวไปนู่นครับ นู่นเดินมาจากทางนู่น เดินมาเดินมาเดินมา ลำละลำลายเดินมาตามถนนนี่ครับ มาถึงบ่อนผมจอดมอไซค์นี่ปั๊บ ไป เดินไล่ดูไปเรื่อยๆครับพี่น้อง คันนี้ก็เหยื่อหมดครับพี่น้อง เหยื่อเหลือจะสองสามตัวนะครับ แล้วผมจะเปลี่ยนไว้เลยครับ ถ้าหมดก็รอช่วงกลางคืนนะครับ ผมจะไปหาส่องเขียดก่อน แล้วจะมาเปลี่ยน หลังนี้ไม่รู้เป็นไงล่ะพี่น้องเอ้ย รอยมันกินอยู่ครับพี่น้อง ติดครับ ติด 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 โอ้โห ผมเห็นคันลูบเงียบๆ เลยนี่ นี่ นี่ นั่น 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 ว่าใส่ไหนพี่น้อง ใจเย็นๆ โอ้โห ใส่สวยๆ พี่น้อง สวยๆ เลยครับนี่ ใส่ 4 ตัวโล 5 ตัวโลพี่น้องนี่ สวยๆ เลยครับ เก็บครับ คนหมานน่ะ ยังไงก็หมานพี่น้อง ตรงไหนไปหาตรงไหนมันก็ได้ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว จะใส่ตรงไหน ไอ้อันนี้ใส่ไปถึงไอ้ธงขาวๆ ต้นสะเดาไอ้เด้อ โอเค โอเค เดี๋ยวกลางคืน กลางคืนค่อยคุยกัน พี่เจอเพื่อนเขามาใส่เบ็ดครับ แล้วคืนนี้สนุกแน่นอนนะครับ เขาจะคุยกับเราหรือเปล่าแค่นั้นเลย นี่ครับ สวยๆ เลยครับ คันนี้แหละครับ ข้างๆ กันนี่ก็ลูบกันพี่น้อง เฮ้ย ปลากิน เขียดผมไม่มีเปลี่ยนอีกแล้วพี่น้องอุ้ย นี่ก็รอยกินครับนี่ ผมมาปะบ่อนหมานอีกแล้วพี่น้องนี่ เขียดผมหมดเลยครับ นู่น สนุกตีละงมเลย โอเค โอเค พี่น้อง ไปชมครับ เสียงตีละงมเลยพี่น้องเอ้ย ว่า ตักแขนไว้ตรงไหนเลยลืมหมดแล้วนี่พี่น้อง หลงหน้าหลงหลังนะครับผมนี่ นั่นครับ เขาก็มาใส่คือกันพี่น้อง นี่
ใส่ยัง ใส่เสร็จยังครับ
เขาอะหากินคือเองนี่แหละ ไป รู้ต่อครับ ไปต่อครับพี่น้อง เฮ้ย ปลาตีละงมเลย ปลาตีไม่เกรงใจเลยพี่น้อง ไปเรื่อยๆ อุ้ย คันนี้จึกจักจึกจักพี่น้อง อุ้ย หมานี่แหละ นี่ นี่ อุ้ย นั่น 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 อุ้ย มีใส่สวยๆ เลยพี่น้องเอ้ย นั่น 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 โอ้ย มันมาเลยครับพี่น้อง สี่ห้าตัวโลสบายเลยพี่น้อง สวยๆ แจ่มๆ นะครับ เก็บครับ หมานแท้ๆ วันนี้พี่น้อง อุ้ย ผมต้องมาเฝ้าซะแล้ววันนี้ คืนนี้ มันต้องคักๆ แหละพี่น้อง ไอ้บ่อนไหนที่มันมีกินนี่ ช่างดอนจะย้ายมานี่ให้หมดเลยครับ สวยๆ แจ่มๆ ตามแบบฉบับช่างดอน มันหมา ถ้ามันมีตัวตรงไหนมันก็กินพี่น้อง ผมหมดเขียดเปลี่ยนแล้วนะครับ ต้องกลับไปเอากลับบ้านพี่น้อง ผมสำรองไว้ไม่กี่ตัวแล้วพี่น้อง ไป ชมคันต่อไปแล้วครับ นั่น เสียงมาแต่ไกลเลย เสียงคันยึกยักยึกยักยึกยักพี่น้อง นั่น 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 อุ้ย นั่น นี่ผมใส่คู่กันนะครับ ยึกยักยึกยัก นั่น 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 ยักยึกยักเลยพี่น้อง โอ้ย แจ่มๆ เลย ถอนคันก่อน โอ้ย หลุดพี่น้อง มันเพิ่งจะคาบ ไม่เป็นไร ใส่ใหม่แล้วกลับคืน เขียดยังไม่ตายครับ อีกสองสามหลังสุดท้ายพี่น้อง ไป เอ๊ะ มาซบบ่องพอดีเลย ปลากระตีหลังงมเลยพี่น้อง เจอไม้งามยามขวัญบินเลยพี่น้องเอ้ย เขียดก็ไม่ได้เอามา ไป สามหลังสุดท้าย หลังนี้ก็เงียบ หลังสุดท้าย เงียบครับ ครับ มอไซค์กำลังจะกลับบ้าน มาเห็นคันยึกยักยึกยักอีกแล้วพี่น้อง นี่ พี่น้องเห็นไหม พี่น้องเห็นไหม นั่น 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 หัวยังใหญ่เลย มั่นใจ เกาะกระเบาเลยครับ เก็บครับ โอ้โหมันหมาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ติดยาพี่น้องติดยา สวยเลยพี่น้องนี่ สวยๆแจ่มๆเลยครับ นี่พี่น้อง สวยๆแจ่มๆเลยครับ กำลังจะขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านครับ ก็ได้เพิ่มมาอีกตัวนึงครับมันมาเลยครับ เก็บครับ ปลามันกำลังกินเลยพี่น้อง ปลากำลังกินช่วงนี้ครับช่วง บ่าย4 โมง 5 โมงนี่ครับ ไปครับพี่น้อง ช่างดอนจะพาไปดูไปรอบสองครับ หมอจะไปหาจับเขียดใบสำรองครับพี่น้อง ไปชมกันเลยครับ คันแรก ยังเงียบครับ คันที่สองครับ คันที่สองลอยกินครับพี่น้อง ติดครับอยู่พี่น้อง อยู่ วางสัมภาระก่อน ตัวสวยๆเลยพี่น้องนั่น สวยๆเลยครับ เกาะแก้มครับ สวยเลยครับ สวยเลยครับพี่น้อง ใส่ถุงเขียดนี่แหละ ไม่ได้เอาถุงมาใส่สำรองถุงอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์ครับพี่น้อง ตัวสวยๆเลยครับนี่ โอ้ยระวังระวังนะครับมันคาเบ็ดอยู่อันตรายครับพี่น้อง รุ่น5-6 ตัวโลพี่น้อง ไปต่อนะครับ คันนี้แหละครับ คันนี้ก็ลอยตีกินเหยื่อพี่น้องผมเปลี่ยนไว้พี่น้อง ระหว่างทางเนี่ยผมเห็นเขียดผมที่ จับไปเรื่อยเลยครับ เอาไปตุนไว้พี่น้อง คันนี้ล่ะ คันนี้ก็ยังเงียบอยู่ครับพี่น้อง คันนี้แหละครับ คันนี้เหยื่อหมดเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปครับพี่น้องคันนี้ที่ผมได้มากลางวันนะครับ ผมไม่มีเหยื่อเปลี่ยน แต่ผมจะเปลี่ยนไว้นะครับ นี่ครับมอไซค์ดูไปเรื่อยพี่น้อง หลังไหนหมดผมก็จะเปลี่ยนครับพี่น้องหลังไหนกินผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ไปต่อเลยครับ โอ้ยพี่น้อง ยึกยักยึกยักยึกยักนั่น นั่น นั่น โอ้โห โอ้โหพี่น้องยักยึกยัก ตัวยาวอยู่เลยพี่น้อง เฮ้ยนี่ ยาวอยู่เลย งูเหลือม ไม่ใช่งูกินปลามันแย่งมันกินปลาผมปลาคาเบ็ด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องแย่งกัน ปลาอย่างใหญ่พี่น้อง ดึงแย่งกับมันนี่ อ๋อมันกำลังจะกินปลาผมนี่ งูกินปลานี่ เย้ ของเขามีเจ้าของไม่รู้เรื่องเลยนี่ ดีแล้วมันคายมันไปทางอื่นดีแล้วพี่น้อง เก็บครับ ผมก็ใหญ่บอลปักแล้วพี่น้อง เอ๊ะมาดึงชักขยือแข่งกับผม หากินปลากันนี่แหละพี่น้อง มันของของเราจะมาแย่งเราได้ยังไง ขำๆนะครับไปพี่น้องไปต่อ อุ้ยพี่น้อง ยักยักยักนี่ฟังนี่ก็กินพี่น้องนี่นี่นี่นั่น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  นั่นตัวงามๆเลยพี่น้อง ฟังนี่แล้วโอ้ยฟังนี่คายก่อน เก็บไว้นะครับ นี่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  สวยๆเลยพี่น้องนั่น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  ว้าว สวยเลยครับ มาเลยครับนี่พี่น้อง ไปงามๆ โอ้ยพี่น้องครับ คันนี้เหรอ อุ้ย คันนี้ตายครับพี่น้อง คันนี้ตายครับพี่น้อง เพราะ ไม่จังนะครับเพราะแค่มุมปากตายครับ ใจซ้อเลยแสบพี่น้องเก็บครับ เป็นเหยื่อไว้แล้วครับเมื่อกี้ อันนี้ เบ็ดสีคันนี้ผมจะย้ายไปปักข้างในนู้นนะครับพี่น้อง ไปเลยครับ ถึงที่จอดรถแล้วพี่น้อง มีแต่ตัวตายครับ สงสัยมันกิน ตอนผมกลับบ้านนะครับ เมื่อกี้ก็มัวแต่แย่งปลากัน ชักเขย่อก็งูกินปลา โอ้ย ดึงใหญ่ดึงเข่งครับพี่น้อง ดีแล้วมันยอมให้เราชนะ โอ้ย คันนี้ก็ลอยหลุดพี่น้อง ลอยหลุด มาช้าไปครับ ลอยสักนิดสัก5 นาทีรอไม่ได้ ไป ผมจะเปลี่ยนเลยครับ นี่ สวยๆ จำๆ นะครับพี่น้อง นี่ สวยเลยครับ 6-7 ตัวโลพี่น้อง เก็บครับ ครับ ก็ขอสวัสดีตอนเช้าเช้านะครับ ตอนนี้ก็ตี 5:30 แล้วพี่น้อง นะครับ บรรยากาศท้องฟ้าสีแดงครับ ตะวันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ช่างดอนก็ได้นอน 2-3 ชั่วโมงนะครับ พอมีแรง จะพามาเก็บเบ็ดครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปไล่เก็บมาจากไกลนู้นก่อนนะครับ ไปชมเลยครับ อุ้ย คันแรกพี่น้อง คันนี้ผมดูตั้ง 2-3 รอบแล้วยังไม่มีอาการนี่ นั่น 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 ช็อตเด็ดเลยพี่น้อง นั่น ตัวที่สวยเลยครับ ประมาณ 5 ขีดพี่น้อง เก็บเลยครับ คันแรก แหกหมานพี่น้อง โอ้ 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 สวยเลยพี่น้องนี่ สวยเลยครับนี่ แจ่มๆ เลย หมดคืนไม่กินครับคันนี้ กินตอนแจ้ง เก็บนะครับ โอ้ อันนี้จิ๋วๆ นะครับ เก็บเลยครับ ไปต่อเรื่อยๆ เลยครับ ดูมาสกายก่อนพี่น้อง มันคือโจรตอนเช้า คันนี้นะครับ โอ้ย เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับ โอ้ อันนี้ก็กินครับ ซุปเปอร์จิ๋วครับ โอ้ย มันกลืนครับพี่น้อง ถ้าไม่กลืนนะผมจะปล่อย ไป เก็บต่อเลยครับ อุ้ย พี่น้อง ยักจิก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 ยัก จิกยักจิกยักจิกยัก ใส่ไหนพี่น้อง นั่น นั่น โอ้โห คือคันพี่น้อง สวยแจ่มๆ เลยครับนี่พี่น้อง นิดนึงจิหลุดพี่น้อง ดีมาทัน สวยๆ เลยครับ มากินแต่เช้าพี่น้อง ไอ้สามตัวคือครับ แล้วก็อีกสองตัวน้อย มันเกินครับ ทีแรกผมจะปล่อย ผมก็เลยเก็บไว้ครับ เดี๋ยวค่อยไปรวบยอดที่บ้านนะครับ ว่าดูเบ็ดสามสี่รอบ ถึงเช้านี่จะได้กี่กิโลครับ ครับ ปลาที่ได้เมื่อคืนนะครับ ปลาช่อนงามๆ เลยครับ หัวงามๆ นี่ 8 ขีดก็กว่านี่ สองตัวพี่น้อง 8-9 ขีด แล้วก็ตัวนี้ก็สวยๆ เลยครับพี่น้อง ตัวตายนี่ก็มีครับ ตัวตายนี่ผมจะเอาไปย่างครับพี่น้อง ยอดรวมก็ประมาณ 3-4 โลนะครับพี่น้อง สวยๆ แจ่มๆ นะครับ อ้วนตักปัก ปลานานี่กำลังอ้วนเลย นี่ก็ได้สะๆ เลยครับ ประมาณ 3-4 โลได้อยู่พี่น้อง ครับ หากชอบคลิปนี้ขอความกรุณากดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ช่างดอนได้มีคลิปดีๆ นำเสนอพี่น้องต่อไปนะครับ คอยดูคราวหน้าช่างดอนจะพาไปไหน พี่น้องคอยติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ ครับ ไซส์ใหญ่ๆ นะครับ แหวบใหญ่ๆ นะพี่น้อง